สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเนาะ แม่น้องเล่กะบ่ค่อยมีเวลาปานใดหายหน้าหายโตอ่าหายโตไปเลยล่ะ หายหายหน้าหายตาหายโตไปไปโดนไปหลายมื้อว่าซั่นเถาะมื้อนี้แม่น้องเล่กะสิพอมีเวลาอยู่นิดนึงเนาะ <laughs> พอแม่น้องเล่มีเวลากะแม่น้องเล่กะมาอัดคลิปปุ๊บเลยเนาะอ่าพูดถึงว่าความสุขของแม่น้องเล่นี่คือหยังติความสุขของแม่น้องเล่แม่น้องเล่บอกเลยว่าแม่น้องเล่ความสุขของแม่น้องเล่คือการได้ไปเบิ่งเครื่องสำอางแล้วก็มักอันสกินแคร์พวกครีมบำรุงจังซี้เนาะแม่น้องเล่นั่นก็มักหลายขนาดแต่ก่อนแต่กี้หน้ามันเป็นสิวหลายก็เลยพอเจ้าของหายก็เลยมักนั่นนะมื้อวานนี่แม่น้องเล่ก็ได้ไปอั่นพาหมู่หมู่พาไปเนาะไปอั่นอิหยังบ่ไปโฮงแดบ่โฮงแดบ่แม่น้องเล่ก็ไปได้อันรูปพระอันมาสามมาสามรูปรูปแบบใดที่เดี๋ยวแม่น้องเล่เอาเอาเอามาให้กันเนาะนี่เป็นภาพสามมิติเนาะเป็นภาพสามมิติสวยงามขนาดเลยมาได้มาสามภาพแล้วก็อีกสองภาพแม่น้องเล่เอามาให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าอันแม่น้องเล่อันติดติดแล้วจังซี่นะจะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะแม่น้องเล่อั่นสิมาเล่าเนาะแม่น้องเล่นี่ถือว่าของขวัญที่ได้รับมานี่พระเพิ่นให้มาอีหลีพระเพิ่นให้มาเนาะเป็นหยังแม่น้องเล่คือว่าจั่งซั้นติเพราะว่าแม่น้องเล่จิตแม่น้องเล่อันอยากได้ไปเบิ่งครีมลบเลือนริ้วรอยจั่งซี้นะก็เลยนึกในใจแต่ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้ดอกเลยว่าอุ้ยอยากได้ครีมแต่ว่าพูดถึงว่าครีมนั่นมีหลายบ่มีหลายอยู่แล้วแต่ว่าอยากหาครีมที่มันเฉพาะแบบว่าลดริ้วรอยเนาะเพราะว่าอายุสามสิบขึ้นแล้วสามสิบขึ้นเนาะ <laughs> สามสิบขึ้นแล้วริ้วรอยมันก็มาแม่นบ่ล่ะแม่นเฮาบ่ได้คอยออกไปข้างนอกมันก็มาเองบ่ว่าสิเป็นเรื่องความเครียดความหยังจั่งซี้เนาะมันก็มาบัดนี้พ่อแม่น้องเล่ไปเซาพระมาแล้วเนาะเซามาแล้วแม่น้องเล่ก็เกิดปาฏิหาริย์พูดถึงว่าปาฏิหาริย์กับชีวิตแม่น้องเล่นี่เกิดขึ้นเกือบทุกมื้อว่าซั่นเถาะแต่ว่าแม่น้องเล่ก็บ่ได้มาเล่ามาเว้าสู่ฟังเนาะปาฏิหาริย์หยังติแม่น้องเล่คิดปุ๊บเนาะแต่ว่าในความคิดแม่น้องเล่คิดคิดอยากคิดอยากได้ของง่ายๆกว่านี้มันก็บ่ได้ดอกเพราะว่าบุญบารมีเฮาบ่พอสิได้เนาะแต่ว่าแม่น้องเล่ก็ถือว่าเป็นเรื่องภูมิใจของที่ภูมิใจเนาะที่สามีซื้อมาเซอร์ไพรส์นี่ เป็นลาเบอรี่เนาะอันนี่ล่ะเป็นเครื่องสำอางที่ <laughs> แม่น้องเล่ดีใจขนาดเพราะว่าพ่อพ่อน้องเล่อันซื้อให้เนาะซื้อให้เป็นของขวัญนี่ แม่น้องเล่ก็บ่ทันได้แกะดอกเพราะว่า อันไปมามื้อวานนี่แม่น้องเล่ก็ไปตลาดมาพ่อน้องเล่ก็เอาให้มื้อวานแต่ว่าว่าสิมาแกะพร้อมกันกับอัน ให้เบิ่งให้เบิ่งกันเนาะว่าความสุขของแม่น้องเล่นี่ล่ะก็คืออันนี้ล่ะความสุขเพราะว่าแม่น้องเล่นั่นถ้าถามว่าแม่น้องเล่มีเงินไปซื้อบ่แม่น้องเล่บ่มีเงินไปซื้อแม่น้องเล่อยู่แตะบ้านบ่มีงานทำเนาะ <laughs> สามีให้มากอะถือว่าเป็นของขวัญที่สุดพิเศษก็แล้วกันก็เลยแอบถามราคาไปว่าที่รักที่รักราคาเท่าไหร่เนาะเราก็บ่บอกดอกพ่อใหญ่ย่องนะพ่อใหญ่ย่องก็บ่บอกเมียจักเทื่อซื้อของมาให้กับแม่น้องเล่ก็บ่รู้จักของแบรนด์เนมอีหยังดอกแต่ว่าเราบอกว่าถ้าในไทยกะเซตนี้ก็ประมาณจักบาทละ ห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทว่าซั่นเราบอกแม่น้องเล่ก็ตกใจปาดแพงปานนั้นก็คือบ่ซื้อทองมาให้แน่บัดทองแม่น้องเล่เป็นคนมักทอง <laughs> ก็คือบ่ซื้อมาให้แม่น้องเล่จังซี่เนาะ แม่น้องเล่กะ จักสิว่าจังใดล่ะอันเขาได้ซื้อมาให้แล้วมันก็ดีใจเนาะซื้อหมู่บ้านนี่ซื้อมาให้แม่น้องเล่เซตหนึ่งซื้อให้ย่าน้องเล่เซตหนึ่งเนาะแม่น้องเล่ก็ขอบคุณขอบอันคุณสามีแล้วล่ะขอบไปแล้วล่ะขอบคุณไปแล้วล่ะ แม่น้องเล่ก็แต่ว่าแม่น้องเล่ก็ท่านได้เปิดเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งพร้อม เพื่อนๆว่ามันเป็นจังใด หน้าตามันเนาะ ซื้อมันซื้อหยังก่อนลาลาแพรรี่บ่เออลาแพรรี่อันนี้ก็สิใบประกันมั้งมั้งใบประกัน อ๋อนี่กล้อง ในกล่องนี่ก็สิมี เซตนี่ก็สิมีอีหยัง มีครีมมีนี่ เล่ <laughs> ต้องเล่มามาอยู่กับแม่ลูกไหม เออ เนาะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้นี่ อืมโอ้อันนี้เป็นหมองขายอันนี้ถ้าคนอยู่ในในเกาหลีก็อาจสิไปหาซื้อได้ง่ายเนาะนี่ ซื้อตามนี่ในนี่เลยแต่ว่าในอันราคาในไทยก็อาจสิสูงหน่อยเนาะมีอยู่ไสแน่เดี๋ยวแม่น้องเล่อ่านให้ฟังฮันแท็กแพ็คควาจอมหรือแท็กแพ็คควาจอมชินเชเคแพ็คควาจอมเคลอจีลาแพ็คควาจอมเอเคพืลาซา แทแทแพ็คพืลาซาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีมีหามีขายนี่เบอร์โทรก็ตามได้นี่เลยเนาะ แต่พูดถึงว่าอันพาราเลียนี่มันดีจังใดติครีมเขาอันนี้แม่น้องเล่กับเด็กค่าโฆษณาให้เขาดอกแต่พูดถึงว่า มันสิดีขึ้นเขาว่าบองสิมันสิสมราคาบ่เนาะ มันดีจังใดติสามีบอกว่าเนาะแม่น้องเล่ก็สิเอามาให้ฟังกันเนาะอันพาราเลียกำเนิดจากคลินิกพาราเลียเป็นเอ่ออยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นผู้บุกเบิกต่อต้านริ้วรอยแห่งวัยจากกลไกบำบัดเซลล์อันทรง อัน อันทรงเอียงนี่ อันทรงคุณค่าที่มีทุกสารบำรุงมีทุกสารบำรุง ไม่ว่าจะเป็น ช่วยในเรื่องพลังงานการฟื้นฟูกลไก การทำงานจากธรรมชาติมีเอกสิทธิ์พิเศษมีเอกสิทธิ์พิเศษหนึ่งเดียวก็คือมีในพาราเลียเนาะซึ่งเป็นหัวใจของพาราเลียเลยอันละกะ พาพาราลี่สนอกเว่าผิดพาราลี่เออหัวใจของพาราลี่ช่วยในการยึดสภาพความอ่อนเยาว์ให้ผิวพรรณ แม้แต่ผิวที่บอกบางบอกบางผิวแพ้ง่ายอย่างสิเนาะน้องเล่หัวแต่ตื่น <laughs> อันก็ใส่ได้อันรับมือกับปัญหาริ้วรอยก่อนวัยเนาะนี่จังสิริ้วรอยก่อนวัยเนาะบ่ว่าจะเป็นริ้วรอยเส้นบางๆหรือว่าร่องลึกกะสิมาซอยให้เติมเต็มจังสิเนาะเดี๋ยวแม่น้องเล่กับบ่ท่านใดทดลองใส่ดอกเราเขายังบอกว่าอีกอะไรนะ พาราเลียเป็น สมบัติความงามที่มีพันธสัญญาในการมอบความเป็นสุดยอดความหรูเป็นศาสตร์แห่งการถนอมผิวระดับสูงอีกเนาะ ดุจดังของขวัญอันพิเศษอันเลอค่ายากจะหาใดเทียม ปาดเพิ่นว่าจังสั่นหรอวะแต่ว่าแม่น้องเล่กับบ่ทันได้ลองดอกกะสิ นี่ล่ะ ก็บ่ทันได้ลองง่ายหรอกมั้งเพราะว่าครีมหลายมันมีหลายอยู่ <coughs> กะสิใส่ซุ่มนั้นให้ใส่แค่ละตัวเสละอย่างมันเหมือนไปก็เนาะแม่น้องเล่แกะ เซตนี่ เป็นเซตมา แต่ว่าราคาในเกาหลีแม่น้องเล่กับบ่รู้คือกันกะลองไป search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตเอาเอาเอากันเนาะเบิ่งกันเนาะว่ามันราคาจักบาทจังซี่นะแต่ว่าสามีก็บอกว่าถ้าราคาในไทยมันกับ หาลักหาลักบ่หาหมื่นหาหมื่นเออประมาณนี้ล่ะ ก็แม่น้องเล่สิว่าจังซั่นติมื้อวานนี่แม่น้องเล่กะเซาพระมาคือกันเซาพระอันนี้มา ในราคาหาคือกันห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าห้าพันเนาะแต่ว่าอันนี้หาหมื่นเห็นบ่อันนี้สงจากการทำบุญจากการอันนี้แม่น้องเล่เสือเสืออีหลีผู้ใดบ่เสือบ่แม่นว่าแม่น้องเล่อั่นสิอันนี้เด้บ่แม่นว่าแม่น้องเล่สิอันเอียงก็ ฮ้อนวิชาเนาะแต่ว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตแม่น้องเล่นี่สาธุเว้าซื่อๆเถาะหลายหลายอีหลีถึงว่าอันครอบครัวเฮาสิบ่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ว่าเฮากะ บ่บ่ถึงกับว่ายากจนจังซี่แม้แต่ว่า เฮา มันมันมันเว้ายากเนาะคันสิระบายออกมาเป็นความรู้สึกมันก็เว้าบ่ได้แต่ว่าเพราะว่าแม่น้องเล่เป็นคนบ้านนอกเป็นคนบ้านๆจังซี่นะพอได้มารู้จักกับธรรมะแล้วมันก็เฮ็ดให้ชีวิตมันดีขึ้น ค่ะเว้าไปแล้วกะ จั่งใดล่ะ หาคำที่สิมาอธิบายบ่ถูกต้องให้คนที่แบบว่าสัมผัสถึงหรือว่า มีมีจิตมีจิตคือกันก็สิรู้ว่าแม่น้องเล่เว้าไปแล้วก็สิเข้าใจเนาะมื้อนี้แม่น้องเล่ก็ขอฝาก ขอฝากอัน เรื่องธรรมะ ก็แล้วกันเนาะเรื่องธรรมะของแม่น้องเล่อัน อยากจะบอกว่าถ้าถ้าเฮานี่เป็นคนที่เชื่อมั่นยึดมั่นศรัทธาในสิ่งที่เฮานี่เนาะ ตั้งใจว่านี่ล่ะ ตั้งใจศรัทธานี่ปาฏิหาริย์ก็สิเกิดกับเฮาอีหลีเนาะแม่น้องเล่ก็ขอฝากอันธรรมะข้อนี้ไว้ว่าสัจจะนี่สิมากับศรัทธาเสมอเนาะแม่น้องเล่มื้อนี้ก็ไปก่อนจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะลูกไปก่อนจ้าเดี๋ยวมีอีหยังใหม่มานำเสนอคลิปอีหยังดีๆที่